สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไทยลาวทุกๆคนวันนี้ผมเองก็พาลูกสาวมาเดินเที่ยวในหมู่บ้านเดินเที่ยวในหมู่บ้านน้องน้องน้อง bye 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 กันลูก bye bye ก่อนนี่นี่ดูกล้องก่อนดูกล้องก่อน bye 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 นี่พาลูกสาวมามาเอ้ยมาเดินอ่าดูโครงการทำถนนในหมู่บ้านครับว่าไปถึงขั้นไหนแล้วนี่ทุกคนคือเอาท่อลงแล้วครับเนาะนี่ทุกคนนี่เวลาเขาทำถนนนะเขาจะปรับจะปรับอ่าทางเข้าบ้านให้รถเข้าได้ทุกคนให้รถเข้าได้นี่คือผู้รับเหมาอยู่ในประเทศไทยทุกคนนี่ก็คือประปาหัวแดงก็มีฝั่งนี้ครับนี่คนลาวหลายๆคนสงสัยว่าถนนประเทศไทยยังดีๆอยู่แบบนี้ทำไมเขาถึงอ่าทำใหม่บ่ต้นเนาะเขาเอาเงินมาจากไหนคือคนลาวบางคนมีข้อสงสัยแน่นอนคือประเทศไทยนะทุกคนประเทศไทยนี่เก็บรายได้ได้หลายทางมากเนาะงบแต่ละปีนี่เยอะแยะมากมายเยอะแยะมากมายแล้วแต่ใครจะเสนอว่าจะเอาอ่างบประมาณไปทำอะไรเนาะคือยกตัวอย่างมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เนี่ยภาษีต่อปีเนี่ยหนึ่งร้อยบาทอ้าวกี่คันอยู่ในประเทศไทยภาษีรถยนต์อีกอ่ะภาษีครัวเรือนอีกอ่ะภาษีเงินได้อีกอ่ะโอ้โหทุกคนเยอะแยะมากมายเนาะเยอะแยะมากมายที่ประเทศไทยได้นี่ทุกคนนี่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 ท่อแบบนี้นะนี่กำลังวางท่อแบบนี้ครับนี่วางท่อแบบนี้ครับทุกคนวางท่อแบบนี้ครับท่อใหญ่คือประเทศไทยเนี่ยเขาเขาไม่เขาไม่ใช้ท่อซีเมนต์หรือว่าท่อปูนแล้วครับคือจะเป็นท่อท่อพลาสติกแบบหนาเนาะแบบหนาแล้วก็ยาวเป็นสิบเมตรครับทุกคนเมตรเมื่อต้นจะพามาดูเป็นสิบเมตรเป็นสิบเมตรครับนี่ต้นจะพามาดูเขาใช้ท่อแบบนี้ครับนี่ใช้ท่อแบบนี้ครับนี่นี่ท่อแบบนี้ครับนี่โอ้โหทุกคนเนาะไปนี่ครับทุกคนอันนี้ก็ตัดเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับป้า
วิ่งเลย
<laughs> นี่นี่จะทำออกไปถึงข้างนอกนั่นแหละครับทุกคนเราถึงข้างนอก นี่ครับ ทำออกไปเรื่อยๆแล้วนี่ไปเรื่อยๆ
อย่าก็ล้นแล้วล้นอีก เอ๋
จ๊ะเอ๋สวัสดียายก่อนลูกสวัสดีค่ะ
ผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงครับ
เออจะเอ๋ ไม่จับนะลูกมือไม่สะอาดนะคะ ยิ้ม
<laughs> ยิ้มยิ้มง่ายครับ
ยิ้มยิ้มยิ้มง่าย กี่เดือนแล้วเนี่ย
สิบเดือนพรุ่งนี้ครับ ทุกคนนี่ นี่ทำออกมาถึงนี้แล้วครับทุกคน ทำออกมาถึงนี้แล้วครับนี่เขาจะเอาเอาเอาชายลงแบบนี้ครับ เออวางท่อแล้วก็เอาชายลง แล้วก็เทคอนกรีตทับครับ นี่การทำถนนในประเทศไทยคือ เขาจะมี อ่า ป้าย แล้วก็ เอาเชือก กั้นอย่างชัดเจนนะครับทุกคนอย่างชัดเจนครับ คืออันนี้ บ่าวต้นไม่รู้ว่าเขาจะเจาะหรือเปล่าตรงนี้เนาะเขาน่าจะเขาไม่เจาะเพราะเขาเจาะแล้วเนาะนี่เขาเจาะตรงนี้ครับทุกคนเขาเขาแยกตรงนี้ นี่ทุกคนท่อนี้ครับ ท่อนี้ที่เขาใส่ ก็คือเขาไม่ ท่อแบบนี้มันจะ มีน้ำหนักเบาแล้วก็ ทนทานกว่า เปล่าไม่รู้เนาะ แต่ก่อนเราก็เห็นแต่ท่อ ซีเมนต์ท่อปูนแต่ตอนนี้เป็นท่อแบบนี้ครับทุกคนนี่ โอ้โห ท่อแบบนี้ นี่แหละทุกคนคือประเทศที่ อ่าการบริหารจัดการเนาะ ระบบมันดีมาก ระบบดีจริงๆเขาก็เลย พัฒนาบ้านเมืองเขาแบบนี้ครับนี่ทุกคน แท่งแบบนี้ครับเอาลง เอาแท่งแบบนี้ลง แล้วก็เอา เอาท่อมา มามาสอดนี่ครับทุกคนมาร้อยเนี่ย อืม อืม สิ่งหนึ่งที่อยากให้เห็นก็ป้ายหาเสียงทุกคน ป้ายหาเสียงเนาะ นี่ผมจะให้ดู ว่าถนนในซอยจริงเปล่ามาเดี๋ยวคนลาวไม่เจอคนลาวไม่ไม่เชื่อผมอีก นี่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 ทุกคน อันนี้คือถนนเข้าซอยนะเนี่ยนี่คือผมมาส่งหมูทุกวันนี่ นี่ ส่งหมูทุกวันสองเลนคอนกรีตครับทุกคน ดู ดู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  โอ้โห อืม นี่ครับ นี่ครับทุกคน สุดยอดจริงๆครับผม สุดยอดมากครับ นี่ คอนกรีตอย่างดีเลย นี่ โหเนาะ แล้วก็ป้ายบอกชัดเจนครับเขตชุมชนลดความเร็ว มาถึงนี้แล้วดูหน้าลูกสาวก่อน หน้าลูกสาวก่อนเป็นยังไงลูกสาวเหนื่อยยัง เหนื่อยหรือยังลูก เหนื่อยหรือยังเหนื่อยหรือยังลูกเหนื่อยหรือยัง จะไปต่อไหมจะไปเที่ยวต่อไหมลูก จะไปเที่ยวต่อหรือยัง หมวกก็ไม่ใส่หมวกก็ถอดออกเอ้ย หมวกก็ถอดออกเอ้ย ไปลูกไปไปต่อไป อืม นี่ ทุกคนคือบ่อต้นเดินในหมู่บ้านนะเนี่ย เดินในหมู่บ้านนะ เนาะจะไม่ได้ยินเสียงเพลงครับ จะไม่ได้ยินเสียงคนพูด จะจะไม่ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายเนาะเอะอะโวยวายหมู่บ้านนี้ มีสวนมีสวน สนามอยู่สองสวนนี่คือสวนหนึ่งครับ ที่ทำการหมู่บ้านครับทุกคน ที่ทำการหมู่บ้านมีต้นไม้แบบนี้ครับ อืม ประเทศไทยเขาจะปลูกต้นไม้แบบนี้ให้ให้เป็นเป็นร่มเนาะแล้วก็ มีที่ออกกำลังกาย กลางวันก็มานั่งตรงนี้มันเย็น มันเย็นครับทุกคนมันเย็น อ่า ที่ทำการหมู่บ้านครับ ออกไปก็จะเป็นถนนครับถนนใหญ่ครับ นี่แหละครับทุกคน นี่นี่คือเป็นสวนในสวนหมู่บ้านครับ ที่ทำการหมู่บ้าน อ่าตอนเย็นคนจะมาวิ่งออกกำลังกายตรงนี้ครับ นี่นี่นี่เราต้องให้ดูอีกนี่ นี่นี่ ถนนเข้าซอยดู ดูถนนเข้าซอยทุกคน ถนนเข้าซอยดูดิบุคคลกี่ เออ สองเลนดูดิ <laughs> นี่ดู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 นี่เข้าซอยนะสุดตรงนั้นเนาะ เข้าซอยทุกคนถนนเข้าซอย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะว่าต้นก็จะมาถ่ายให้พี่น้องอ่าหลายๆคนดูว่าถนนไปถึงขั้นไหนแล้วอ่าบางทีคนคนลาวก็ มีคำถามว่าประเทศไทยเอาตังค์มาจากไหนคือนี่แหละ ประเทศไทยมีรายได้หลายช่องทางนะเพราะว่าประเทศไทยไม่ได้ปล่อยช่องโหว่ให้ รถเถื่อนวิ่งในถนนนะทุกคนประเทศไทยมี มีพรบมีภาษีทุกคันรถมอเตอร์ไซค์ไม่ว่ารถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เนาะ ไม่เหมือนบ้านเราไม่เหมือนประเทศลาวประเทศลาวเนี่ยรถเถื่อนเนี่ยเยอะกว่ารถมีภาษีรถมีพรบอีกสวัสดีครับผม